กับศิลปินสาวน้อยมหัศจรรย์
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กตาดำหมอปูนมสามเรียนจบกศน ภาคจาก หา
เห็นแล้วเห็นลูกคอย มันไปทางไหนล่ะน่ะ
อ๋อ
อุ้ย
ฉันเลยชอบโปกเกียบเถอะเด้อ
คุณมา โอ้ยด่า
ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขทางเพศนะคะ
มันต้องมันต้องขอบคุณแบบใหม่ค่ะ
ขอบคุณแบบไหน
แบบสมัยใหม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ มันเป็นจังสี่ตัว
เป็นยังไง
คอยบอกว่ายังเจ็บบาทยังเจ็บบาท
เอาเป็นอย่างเมื่อกี้มันจะได้รับงานการกุศลไหมครับ
ปล่อยเพิ่นเข้ามาเลย
ว้าย
เอายี่หลี
พี่น้องไม่แท้
เอามีค่าใส่ใจด้วย
พูดไปเก็บเอาบัตรเพิ่นออกไปคุณแม่ เอาบัตรละสามร้อยไปเลยเนี่ยล่ะ
โอ้แม่
แจ้งไปโลด
เออ คืออยู่เนาะ
โอ้ เพิ่นกันสิขึ้นมาอุ๋งหญิงออกมาแล้วกล้องซึบซึบหนาไปที่แล้วมาที่ เสียใจด้วยกูสิคืนเอา
มาลูกมา
นะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เออ
โอ้ยเรา
โอ้ยน้องไม้
ไปแล้ว
มันคือยืนเบื้องได้ครับเถอะลูก
ป๋า
ไปเอาเงินน้ำเมียเก่าเลยนั่นน่ะ
นะ เออ
เมียเขามาหา
เรียกเรามาหาขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณแบบสมัยใหม่ขอบคุณ
ภาพทำมาไหนเลย
โอ้ย
อีละ
สวัสดีพี่น้องชาวบ้านโกท่าที่เคารพรัก
ว้าย ศิลาโกธามันจะใส่ด้วยเนี่ย
เอาศิลาโกโตมันโกท่าอยู่พูดมันศิลาอยู่พี่
แมน
โอ้อีพีเอพากูไปทั่วทิศทั่วแดน
พอเห็นดากลูกคอยมันคืออยากร้องเพลงนี่ใช่แต่ว่า
เพลงไหนล่ะ
ขอเป็นขี้กากในน้ำดากเธอ ได้ไหมเราเออดากเธอมีแต่ขี้กาก เอาเงินน้ำผัวเก่าก่อน
ผู้เนี่ย ท่านนั้นเนี่ยท่านนั้นเนี่ยทั้งนี้ผัวป่ะเนี่ย
นี่
เอาขอบคุณขอบคุณ
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบ
บอกข้ากูไปแจ้งตัวถิ่นตัวแดนนะชัว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปนะ
เอฟซี อ่ะอ่ะ
จ้าจ้า
ให้ผู้เดียวหนีจากนี้เพราะได้กันแล้วกันล่ะ เทคเตอร์
แท็กเตอร์จะได้แคปเจอ
เออแชมเจอ
ท่านนายกนางเมืองอยู่บ่เลยวะ
ว่า อ่า
ท่านนายกสำนักงานเมือง
นายกกับว่าเป็นธรรมดาเด้นั่น
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมือง
โอ้ยให้ถามเนี่ยถอพยนต์
ไปอย่าง
อีไซเสียสีชมพูมันเป็นไผ่เดี๋ยวนี้มันยืน ยืนแช่แยกอยู่หันย่าย
ไอ้
ย่ายลุกขึ้นอีกจักบาทได้นั่นแหม่
ผู้ใด
เป็นยุคผู้ฟากกระโปรงสีน้ำเงินไปนั่นแหม่
เอา
โอ้อันนั้นนักเรียนนอกด้วยนั่น
นอกใส่
ผู้ใดมาแม่กูปะนะ
บริมาข่อยสียองเล่าลุกขึ้นดูยาย
เย้ลุกขึ้นจะมาได้เย้
ยางมาเอาเงินน้ำข่อยดู
เออ
มา ไปทำไมเนี่ย
ระหว่างมึงไปยืนข้างเขานั่นแหละกูแยกไม่ออกอันไหนลูกกู
มาเอาเงิน ฉันเอิญระยะทางยะเต้นสักพ่อเอาดิ อย่ามาหาหลายลูกหลายเต้ามันสิบาป เอาเดี๋ยว ไปซื้อมาจะได้นี่เสียสีชมพูนี่ บอกร้านมันมากกว่าที่เผาร้านมันทิม เฮ้ยเนี่ยเก่าพญามอด
เอามอดเมื่อมอดจะมีเมียกี่คนล่ะ
เว้ยว่าไปตัวติดตัวเด่นนะสู
ว่าเราเป็นคนมักมวน
เออเตี้ย
เออบางหันหยอกเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้บูลลี่เพิ่นนี่เราผู้งามสิตาย
แมน
นะ
แต่บ่แม่นงานวัดเราบ่มาดิ
กูถามซื้อแล้วแล้ว
เราซื้อหยัง
กูว่ามึงเง่าหัวรถไฟอีก
ซื้อหยัง
จักมาย่อมมาย่อมมาย่อมมาย่ำไปละ เออ เมื่อนี่กูมาบ้านศิลา
เอากระบาลเสียละ
เพราะงั้นกูหลงทางไปตัวที่ตัวนั้นหย่อนอีจี
เออ จังว่านั่นแหละ
เออ ปาด มองนี่คือจะแม่นเชียงยืนเนาะ
เดี๋ยวเดินทางมาแต่ใส
เอาเมืองขอนแก่นฮะ
มาแต่ใสจะสิมีเชิงยื่น
ยะโสยะโส
มาแต่ยโส
โอ้ยโส
เออ
ผ่านใส่แน่เอา
มันกับผ่านเชียงยืนมานี่แหละมาหอดชีแยกมองบ้านนี่อย่างว่าน่ะเนาะ เออนี่แหละเป็นนักเรียนคือสะพานโค้งนี่แหละ โอ้ยพออีแม่
โอ้ไปผ่าน
กูเห็นหน้ามึงกูสิบ่กินเห็ดไข่สักอย่าง
เอาเงิน
เอ
เออเอามา
อ
เอาให้ผู้เดียวอีกแล้ว
ผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้
โอ้
สนับสนุนเด้อ
เสียงครับว่างั้นคือคือแต่ว่า
คืออย่าง
คือจังผู้เราบอกอยู่คณะเสียงอีสานแม่นกน้อยตะกี้แม่
ว่าแบบ
บ้านเลขที่ห้าห้าห้า
ว่าที่กูร้อนที่ปอบนี่
ป๊าด
เออเฮ้ย แถวนี่มึงได้ยินไหมเขาจุดผูวังน่ะ
ฮะ
เออแต่ได้ยินอยู่แล้วเนาะ
จุดมันเขาแรกในจุดภู
เอออยู่โคราชบ้านกูนี่ถ้าเขาจุดผู้บ้านกูเรียกโอ้ผู้เนี่ยน่ะ
เอาสารคามกับภูครับชัยภูมิกับภู
เออ
ไม่อยู่ใส่เอิญผู้เบิดละ
ครับ อยู่ขอนแก่นกับเงินภูคือกัน
แต่ว่าบ้าน เห็นบ่
เออ
แต่บ้านศิลาคือเอิญบ่คือหมู่
เพื่อนเดินแบบไหนครับ
เพราะแต่ผู้ขึ้นก็ตุ่มอุ้ยหนี
เพิ่นบ่ได้เงินผู้นี่
พ่อกูได้ยินสองหูกูเลย
อะไรยินไม่ติงลายอยู่
ร่างได้ก่อน
ฟังเด้อ
ไอ้อุ้ยหนีแต่หมาผมว่า
แต่ว่าเป็นหยังดอกผีบ่หยาบดอกพี่น้อง
บ่อยากจะในวัดในว่าเลยครับ
เฮ้ยเจ้าก็จะบอกไปอะไรขนาดนี้
ภายในวัดนี่นะมันบ่หยาบ
นะ
มันเป็นภาษาบาลีนะหีน่ะ
นี่จะจำดูในตัวเว้ย
โอ้ยบ่ได้ยินสภาพบนสวดดิ
มันรีมองไหนครับสวดมองไหนครับ
อาสังขาหิตังอาสังขาหิเต อาสังขาหิตังอาสังขาหิเตหิติหิตังอยู่น่ะ
เอาแน่
จำไรก็ ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิต
เอาแน่
ิ
จบเอามาเล่นดอกหีหีหีมันบ่เป็นหี
ไหนจะเป็นอย่าง
เพราะฉะนั้นผู้ใดเห็นหนีให้ยกมือไหว้
โอ้ย เป็นไปอย่างอยู่ในวัดในว่าเมื่อนี้บุญพระเวทบุญมหาชาติเลยครับ
บุญมหาศาสตร์เพิ่นตัว
เออ
เออ
นี่แหละ
แม่
นะ
ไปจ้างหมอลำเลยนี่นี่พ่อยยุทธโคศกสาวน้อย
เนี่ย
เออโคศกที่เถ่าที่สุดในประเทศไทย
จ้างหมอลำแล้วโอ้ มันน่ะยอมคนว่าเป็นดีเลย
เออโคศกที่วัยรุ่นที่สุดในวงสาวน้อย
เอออันว่าสิพาก็จะมาจากหมอลำเลยเนี่ยนี่
เอาจ้างจ้างไปงานอย่างครับ
งานแจกข้าวหาผัว
โอ้ผัวตาย
เออ
แต่สิบวชผัวไม่เล่าพร้อม
เอา
บวชผัวไม่แจกเขาหาผัวเก่าโอ้ได้มือได้เว้นไป
เออ
เอาหมดได้ดีแหละ
เอามือวันที่สามสิบสอง
เว้ยมันบ่มีหรอก
เอามือนั้นที่แม่ก็ติดกัน
สามสิบเอ็ดเอาเป็นมาดิท่านนายกเพิ่นก็ถามดูเพิ่นว่าเสียวสามสิบเอ็ดมกราปีหกแปด
ก็
เอา
เพิ่นจับติดเลยท่านนายกเด้อนะครับแต่มีวงสองเสนออยู่ภายใต้การบริหารของบอสโจนี่สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ครับเวทีเครื่องเสียงบ่ต้องห่วงครับแบบเดียวกันแปะเลย
เอาพวกไหน โอ้ มือนี่หัวหน้ามาเบิดเงี้ยหน่อยกับมา
มือนี้เห็นอะไรกันมาเบิ่ง
พ่อกันแล้ว
ไปศิลปินเทียบความกับบนเวทีสาวน้อยแบบผู้ใดสิไปเนี่ยรับได้อายุสิบหกปีครับ
ขันมาสาวหน่อยเป็นบัดแม่งขันมาสาวน้อยแล้วเปิดโชคคอยจ้าง
จ้างเลยมันปะ
เอามาเบิ่งมาจะจะคุย
พระเอกมิตรนางเอกมิตรสิบหกปี
เอามาเบิ่งปีละมาเบิ่ง
เอาบางลามาออดิชั่นบางขอแรกกันลูกเด้อ
โอ้ยปกติก็จะเป็นที่รอแหลมให้กูละญาติ
เอาบางลามาลูกมามามาเร็วเร็ว
พ่อพ่อ คือว่าสิบหกปี
เคยซื้อเลขวะ
ชื่อเลขมันมาจากไหน
ครับ
โอ้สิบหกหกสิบเอ็ด
โอ้บ่งบอกได้เลยว่าหมอลำคณะนี่นะบ่มีมือว่างเลยเด่น
งานหลายเอาคือหูครับ
ก็เบิ่ง ดมันเพียงนั่น
ไม่อย่าง
สักจะเกลือบ่บู มันได้เสียงหน่อยๆนี่
มันขึ้นมาจะได้บุญ
เริ่มเบิดแล้วเท่าไร
แล้วสมมติตัวขานี่ ในน้ำเสือว่าขุนแผน
อุปาดเสียงว่าใหญ่คือหมอลำกาฬสินธุ์แต่ว่า
โอ้
พ่อแม่เอ๋ยเดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียไปมีสัว
แสดงว่าหมอลำคณะนี้เป็นหมอลำกำพร้า
เขาคือรู้ว่าเขาเป็นกำพร้าครับ
มันห้องหาพ่อหาแม่มันเนี่ย
ห้องเต้าเหิง
พ่อแม่เอ้ย
วันทองเอ๋ย กูสิบุยเพ่มั่งชีมามึงจะต้องหมุน
อีวันทอง
สังมาสนแทงมือนี้ชีวาเจ้า
เล่นสู้กับผัวอีห่า
สิบ่ยัง
นี่นี่นิสัยบ่ดีเลยอีวันทองเนี่ย
เออเอ้
เรื่องเล่ามัน
ยนอ
วันละคดี
โอ้ แต่สิลงจะได้จะไปแต่จะนอนหรอ
มันเป็นลูกเล่นของลำเพิ่น
สมุนนามไปตามท้องเรื่อง
เขาเลี้ยงเลยไม่พอ
เขามาเองในนามเรื่องว่าขุนแผน พี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวนี้สิภาษา
โอ้ย เอาซื้อไหมเนี่ยนะกูละพ่อมักได้ซื้อมาค่อยแข็งเนี่ย
มึงเอาขี้ตมเฮ็ดหูจังสิ
เอา
ขุนแผนขุนแผน
โอ้ขอโทษหลายๆสันลืม
โอ้
มันมาเห็นกระด้างที่เห็นหูเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้สิภาษาหาว่าลือเขาก็บอกว่าเมียเขามีสุขไหม
ฆ่าแม่มันตายลูกบ้านทอง
อีวันทองวันนี้ไปสำนีมึงนั่นไปสร้างเป็น
ผัวไปลบเมียเล่นสู่
อีวันทอง
มึงนี่ละขุนแผนจะตัดคออีวันทองเสียประจาน
สดิ้ง
สันดานมาละ
หีเชี่ยวได้แม่กูทัก
มันเจ็บอกปัดไฟใหม่มันเจ็บใจปาดฝ่าผ่า
ขาแม่งตาย
เอาแม่มันตายลูก
ในที่สุดมันก็มาอีออกันอยู่นี่อีวันทอง ลูกกู ว้าว ว้าว อุปอด
เนี่ย
อีพ่ออีแม่ ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะหลูบเลาะหูไหล
แม่ง
ปวดฉี่
เห็นว่ามัน
ว้าว นี่แหละพนาข้าจะได้บอลเสียข้าจะได้บินมากคือนกยู
เป็นอะไร
อุ้ยขอสิต้องวัด
ฮะ
ไปเห็นตัวดี
ต้องวัด
เออ
ไปวัดวัดยุทธมานี่
เป็นจังไง
มึงเห็นดิ
ถ้าแป้งมันบอล่ะพี่ออกเป็นบอล่ะสองตัวป้องกล้องเต็มเต็มเลย
เออ ตัวไหนอ่ะ
สองแป้ง
สองแปด
เฮ้ยบักหมอลำบ่พ่อผัวเอ้ย
ไม่ยัง
มึงสิมาสองแปดแม่มึงหยัง
โอ้มึงสิมาเถียงกูยังกูเห็นเต็มตาไหม
มึงอย่ามาเถียงกูอันนี้มันแปดมันอยู่ลำกูแหม
ไม่ยัง
ใครหำกูแปด
นี่อีวันทอง
เอา
มึงหารู้ไหมว่าสิ่งที่มึงทำลงไปนั่นมันสั่วซาสามัญเหลือเกิน
ตีหูจะบาดนี่นี่
ใจเย็นๆลูกอย่าเอานิสัยแม่ไปใช้
ปักแขนผุน
แขน
แขน กูจะมาเป็นวันท่องวันจันทร์วันข้ามวันพุธแม่งเห็นอยู่นี่ เจ้าภาพ
เอาประมาณมันท่องสิ
กูจะมาจ้างงาน
โอ้
ไม่รู้เรื่อง
ถ้าประมาณวันทองกูรู้แล้วว่ามึงเป็นไผ
โอ้
มึงคืออีพรแม่นบอก
พ่อนได้อีก
มึงนี่ตีอีพร
โอ้ยไม่ใช่นะหนูไม่ได้เอาชีการ์ดให้เขา
มึงมีโลกจักใบ
เจ็ดใบ
นั่น อีวันทองมึงเจอกูแท้มือนี่มึงรู้ไหมว่ากูเป็นไผกูนี่ของจริงกูนี่ของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูถีบแท้กูถีบแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆเอาสองร้อยพอได้ซื้อเหล้าแก่แท้ไง
กำปั้นกูสิหลงไปใส่แก่หูมึงเนี่ย
ดีตัวมันบ่ไปอะไรแย่ไปอะไร
มึงสิมาขอสองร้อยไปซื้อเราแก่แม่มึงอย่าง มึงสิมาของแท้ของแท้มาปอบนี่แต่น้ำกระท่อมถือกฎหมายมันถึงเป็นไปทั่วเนาะ
เอาว่านี่คนเสียสติย้อนน้ำกระท่อมเลยตี
สิ่งเสพติดไม่ดีครับจะนอนกับเผาเงี้ยน
โอ้ย อย่าไปหากินได้กันวางสันน่ะ
แยกกินน้ำกระท่อมกูสิบอก
ไปกินยังสั่ง
อย่าเฮ็ด
กินน้ำเถียงหน้าผม
จะพาแม่งไปกิน
กูบ่กิน น้ำแทงหน้ากูบ่กิน
นั่นเป็น
แม่งงงแงงไหล
แสดงว่ามันเคยกิน
เป็นลูกอีแตกหมาได้เราฟ้ามันหนีบัด
ด่าแม่มันหลด
ก็มึงนั่นตัว
นี่มันเป็นอีวันทองแม่นบอกครับ
โอ้ยมัน
บอกครับเอาไปยังล่ะเพื่อน
ย่านถือของแท้
เอาเจ้าหน่ะมาเปิดตัวผู้แรกครับฉากต่อไปวันพ่อกับคุณสั่งกับจังสองจังออกมาคา
บอกครับ
อันนี้มาล่ำเป็นเจ้าภาพคุณเบิ้งครับ
เอาดิ
นี่เพิ่นสิมาเห็นบุญแจกเขาเนี่ย
เจ้าภาพจริง
เจ้าภาพเลย
ไม่เนาะ
เจ้าภาพเป็นไรมันหาบ่คล้องซักเลย
เอาจะได้มาหนาบ่ห้องสัก
เฮ้ยเบิ่งหน้าเนี่ยฮะน่ะ
เป็นหยัง
คือปั่นเขาจีเก่านี่
โอ้ยมันบักเจ้าของนะนะ
ยัง
บอกน้องเข้ามาคนตามแม่ นี่แน่บักอันขาขึ้นจังอันมาคอเผานี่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 
ผมไปอาบน้ำซื้อ
คือบ่อาบ
ไปไข่
โอ้มึงมาไข่ชูมือแท้ระวังมึงไข่มาเลเซียเด้อ
เรื่องเลยลูกกูลูกกูก็บอกว่าลูกกู
พ่อพ่อ
ฮะ
พ่อเอาดอกเอาแบบรอๆคือพระเอกรัฐคือยังพระเอกพระนาโจโยมานิ่งแค่หน่อย
เอาแบบไหนตี
เอารอ
เอาบักลามาสุดมาเลยแล้วขัดมาเลยขัดมาเลยมามา
ๆไม่สะอ่อนให้ พระเอกมาไปแน่ พระเอก
มาตัว มาแม่
โอ้
กูควบมึงบ่ทัน
ผีให้กับจะฆ่าผีหน้ากับจะของผีหลอกกับจะเกี่ยวเด้อ ลูกหลานก็ได้ขวบได้ไก่เด้
เออ
อ
มันมันอยู่ไหนมึงเนี่ย
มันหายโตได้พร้อมได้หนิแม่
โอ้ย
เมื่อจะหลอกเขาปุ๊บหายโตปั๊บแป้งโลด
มึงอย่าเว้าดังมันบ่ได้หายไปใส่
เนี่ย มันเป็นไป
มันอยู่หลังถอยุด บอกมันไง
เฮ้ย อะไรกันฆ่าตายแต่กดโทรศัพท์ขึ้นโจแล้วมันนี่กูหัก
หยุด
เบิ่งเนี่ยเป็นอย่างนั้นน่ะ
เบิ่งข้างหลัง
เบิ่งเห็นอย่างหลัง
โอ้ย
โอ้ยยังเก่งรอเสยผีนั่นแหละผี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  ลูกข่างเจ้าของนั่นแหละ
เจ้าย่านยัง
อุ้ยสังกล้าเว้า
ฮะ
ถามแล้ว
แล้วย่านยัง
นะ มึงจะย่านหยังมึงถามเจ้าของมึง
แล้วกูย่านยังวะเนี่ย
แน่
ย่า
แม่มึงเสี่ยวผัวไหมจี
มึงนี่นะถ้าแม่กูเปิดร้านตัดผมกับมึงย่างเข้าไปในร้านตัดผมกูกูแจ้งความเลย
เนี่ย
เนี่ย
ข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางวันเลยกู คันตัดแรกก็จะตัดได้แต่หู
ตัดออกแล้วมันจะเป็นหยังบัดนี้
อะไรหรอก
ว่าไปเฮ้ย
อ้าว
ย่า
เสี่ยวเงียมึงฟงออกดิ มึงจะอยากตายข้านี่ เบ้าหยังก็เบ้าเด้อ
ไป
เนี่ย
ย่า ไป มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
โอ้ยหนอ
บ่รู้
มันขึ้นนกกระทาย่างว่าสุกแต่สู
โอ้ยจะออกแล้วถอดกูสิห้าง
นะ
แม่
มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
บ่รู้
เฮ้ย
เอา
รู้ว่ากูเป็นไผ
ไม่รู้
ไอ้
อืม
ไผเป็นไผ
มึงถามกูทำทางไป
กูรู้แล้วว่ากูเป็นไผ
เอา เออ
ไป
ไม่ได้มาหัวเสียงดัง หัวหัวคือจังยอยเลยคุณกูหายของมึงอยู่
น้องสาวทุกคนผู้หญิงทุกคนนะจ๊ะ
อ่า
ห้ามมองหน้าพี่นะจ๊ะ
ทำไมเหรออย่างนั้น
พี่มีเมียแล้วนะจ๊ะ
คำเตือนคอมเมนต์ว่า คำเตือนคนไม่ท้องมาก
เห็นหน้าตาอย่างนี้มันก็ไม่เหลือนะจ๊ะ
เหลืออย่าง
นะ
เหลืออย่าง
เหลือคนบริสุทธิ์
แต่ว่าผู้ใดได้เป็นอันนี้เป็นเป็นลูกเป็นผัวได้ดีอย่างหนึ่งความสามารถมันหลาย
นี่จะไหน จะไหน
ผู้อื่นเป็นหวัดเนี่ยเขาเอากระดาษทิชชู่เช็ดเอาแต่บางทีไม่ได้การใช้กระดาษทิชชู่
ได้
เป็นหวัดปุ๊บมันขาบดังปั๊บ ดูดมาดิ ฮะ
กูนี่ละเป็นมหาโจร
ฮะ
เป็นมหาโจร
วายย่านโปรดจน
โจรปล้นลูก
คู่ข่าวแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพ
อุ้ยโฉบ
มึงอีกศพกี่พัน
มึงซื้อว่าจังไหนกันเลยนี่
โจรแม่งที่มันขี่ขาดตายนี่แหละ
สักกี่ประการ
นะมึงเอ้ยอันนี้กับว่างานคนอื่นละอยู่ในเมื่อแต่เอาไปขุดโจรน่ะ
นั่นเนี่ย
เฮ้ย
ยา กูนี่ละ องค์ปริมาณ
ผู้ริมาน
ไห้เลย
แม่งพระองค์ปริมาณแม่ง
วะ
แล้วไปตีมันแห้งไร
เหม็น
น้ำตาโหงไว้เลยปะ
ผมพาไม่ใช่หนักกูก็เหม็นเหม็นเลย
เป็นอย่างเป็นอย่าง
มันหนีมึงไง มึงอยากมีชีวิตรอดปะน้อง เอาชีวิตมึงมาเถอะนี่
นี่ มึงเอาชีวิตกูเลยกูเอาชีวิตที่ไหนใส่ โอ้ยมึงก็พูดขึ้นที่ย้ายไปเลย
โอ้ยจะเป็นสดิ่งตายเพราะต้องเบื้องหน้าเจ้าของเนาะ
ถ้าอยากมีชีวิตอยู่มึงต้องมีขอแลกเปลี่ยน
เอาพี่จะได้แค่สิบแปดได้ละพี่
เอานิ้วมือมึงมา
ถ้าเอานิ้วปึ๊บสิว่าขากู
อ่ะกูจะเป็นอมตะ
เออเอา เอาหนึ่ง
อุ้ย อันนั้นมันนิ้วกลางลูก
โอ้ชัดเจน
เป็นหยังล่ะ
เฮ้ย
เอาแบบเขาหาวแบบเขาพี่น้องขอนแก่นมาเตยอย่างเดียวเลยนี่
บอก
เออ
เฮ้ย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 
โอ้ยอยากน้ำ
มีหอดการบอกรักกับเจ้ารักนาก่อนวะ
อยากน้ำคนกันพอเป็นพระยีนาเถอะเราเว้ย
แล้วแตกยากแต่เก่ามาจากไหนละวะ
มึงมาแต่ใส่เอ็ก
ยังพอ
โอ้กูอลิกูข้างหลายแล้วแถวขอนแก่นเนี่ย แม่นไผล่ะยายมึงเป็นไผ
หนูเป็นลูกไพ่จ้า มึงซื้อวางไหน พี่เขียวคำ ก็เรียนเรียนหยัง
เพราะว่ารับงานจริงๆเว้ย โอ้แต่งหน้าในมันใจครับเนาะไม่ได้ถามมูเลยว่าเขาเล่นเรื่องอะไร
อ๋อลูกกระแต้งเป็นลูกไพ่เลยเหรอ
แหมมึงเก็บมากูตายย้อนปีนี่ฮานี่
อาจารย์สั่นรับเดี๋ยวนี้ไปบอกสู้มันรับเดี๋ยวนี้
เอาเรื่องนี้
เออ
แม่ แม่ผู้ไหนม้นพระมา
ไหนล่ะ ว่าเป็นนายกติมนต์มาก
พระจะไหนจะมาคือบินละดินแท้
เรว่าเราตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหักแม่ลาวดีน้อย ใจไปยังแฟนหอยน้ำน้ำทุกเศร้าคำปฏิบัติทั้งทำกำบันดูใดเพราะใจอายห่วงแต่น้ำ โอ้ยเด้
ข้างโอกข้างโอยอยู่จักสิไปมือใด
ให้เงินบอก โอ้
ถ้าเจ้ามากินมาทานน้ำ
แม่มึงตีกูบ้านเด็กควยอยู่
มันก็เริ่มไป
อย่าลืมเด้อ เจ็ดห้า
โอ้ยบอกสุหมอง มือว่านได้บอกเจ็ดหกไม่ได้บอกเจ็ดห้า
ผู้อื่นบอกเจ็ดสี่ ที่นี่บ้า
เอาเดี๋ยว
อ่า เอ้าอีสอมรักอีสอมปอดอุ้ยอีคนไรกินอีคน
เข้าแน่
มึงมาหนาลบกูมายังสี่เลย
จะเป็นอย่างออกมาจากไหน
คือบีบแล้วขักแล้วเนี่ยแต่เอาปัญหามันเปียใส่ดีจังไหนเนี่ยเอา
เออ
เบิ้งได้เพียงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มึงหูว่าว่า กูนั่นหามึงหัวสูงหัวสูงแต่พริกเพชรดิน
เอา
มึงมาลบกูอยู่ยังสี่ปี
โอ้ยเศร้าในหลวงพี่เอ้ย แกงตู่ว่าเป็นหลวงปู่ระเบิดเขา
ตาน้อยกูไม่เห็น
คือจังหลวงพี่ผิดวัดดินนี่เว้ย นี่ยังล่ะนี่
เลวัน น้ำหาลาวดี
โอ้ยน้ำหาลาบดีเล่มัจจุบันเผยย้อนคณะปฐมพระเอกให้เจ้ารอคืออย่าง พระเอกให้เจ้ารอคือพระเวทนี่ สิมาคือเจ้านี่มันเป็นเล่มัดบ่คือหรอก
คือหยังขนาด
เอาเล่นน้ำไปสิคือชนะ
มาคือเจ้านี่ต้องเล่นไส้อิ๋วอย่างเดียว
ใส่อยู่เนี่ยคือหยัง
ลิง
นั่นกูบ่เล่นเลยใส่อิ๋ว
อยู่แต่ไหนก็ไม่พ้นลิงนะสู อยู่เชียงอีสานก็พากันว่าลิงเป็นเงาหมด
บอกมาแน่
พามาอยู่สาวหน่อยก็ลิงลิงลิง วางน้องไม้ในไม่สู
บอกมาแน่
ว้ายโอ้ยมาแหลมเอ้ยก็คือมันคือไก่ตีแต่น้อง
เอ๊ะก็ เอา มันคือมาจากเสียงอีสานเลย
โอ้ยผมมาหากินน้ำมีพอนี่ล่ะ
เออ
ที่พ่อที่พ่อแล้ว
พ่อแหลมมูแจงบอ
เฮ็ดสมเลยสิครับ
พ่อแหลมพ่อหมอดเรามาอยู่แต่หาผู้มากรไปยังสิเราก็สิได้แทน
ไปหาแม่มึงสิ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้อายุตั้งปีแล้ว
บ่หลายเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าอ๋ออยู่ได้อีกสองปี
อีกสอง เออ
เอาสองปีจะได้เดี๋ยวนี้พี่น้องจ้างไว้คุณไหม
ยัง
ปี อะไรก่อนปีเกสอง
เอามันจะหอดด้วยสัน
พอว่าใช้การไม่แล้วไปรถ
ไปเอาเรื่องนี้ล่ะ
ลูกไปกับตายที่เราละ
เอาเรื่องนี้เรื่องนี้เดี๋ยวไปบอก
ไปมาเรื่องนี้
เออเอาละเลย
เออ
จากนั้นคุณแผนตามหาน้องอีวันท้องสาดสวง
มาอีกแล้ว
ว่ามันมีอยู่แล้วคนนั้นก็สั่งเป็น
เอามาปอบนี่ว่าท่านได้แล้ว
ว่า
ที่วันทอง ยายซอยคนนี้ยาย
มึงนี่มีจิตใจสัวซาสารเกิน ขนาดพระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็บ่ไหวเป็น ฮึวันนี้เรากูจะตัดคอมึงเสียประจาน <laughs> โอ้ มึงตาย ไม่ยังไง
เดี๋ยวยายยายมาสั่นมาสิครับยายจะขึ้นใส่หมวกกันน็อกเครื่องเดียว
มาแม่นบอกกันน้อง หัวล้านนี่
เออเอา
โอ้ยมึงเบิ่งคนบอกทีเดียว
จะละผมเราเกิดสุดหันสร้างเราต่อเยายโทษหลาย
พ่อแมน พอออกกัดมาแต่หน่อยผมมาปงเลย
สิมาขาจังใหญ่บ่แมน
ยังมายังมึงก็ต้องตาย
เอาเนาะกันสิฆ่าคนมันก็โง่ตายมึงแต่ อยู่ซื่อๆมึงสิฆ่าคนกูจะเอาให้ดอกหมุนปันใกล้ถึงคอน เอา
มา
ไปเอา
เอามึงตาย
แม่ เขาจะฆ่าหนู
เอามันเลย แม่ขอโทษ
โอ้ยบักนกกระทาลกคนบ่หลอนนี่บ่ทันได้หนีอยู่
มึงที่ไปไฉ
มันจะหนีตรงนี้ค่ะ
มึงที่ไปใช้
อ้าว มึงแอบมีชูกับพระมึงบ่
ได้
เรียกพระหน้าตาดีๆกูว่าอย่างกับเครื่องหน้าตาคือลิงน่ะ
บักผากมึงไอ้บอกหยังมึงก็บอกบังหนามึงก่อนเนาะ
เป็นหยัง
ได้ยัง
โอ้ยหนามึงก็จังสิ้นละหยำเราไข่ไปอย่างเงี้ย
แก
คือที่มันจะของคักมาบอกพี่ไปไป
ว่าต้องเอาดู มึงเอานิ้วไว้กูตัวนี้
เออ ให้มัน
เอานิ้วมึงเสียนิ้วไว้นะ
เอาให้มัน
จากไรเรียน
เอาเอานิ้วมา
เอาให้มัน
เออ
ชอบ
ทอง
ก็ไปตีมันแห้งแต่ลูก
ตีจะได้ว่าตีบ่ดังตีให้มีศีลได้ไหม
เออนี่เบิ่งพ่อใหญ่แหลมแล้วสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ตี
ให้เบิ่งแม่
จะได้ดังมือ
แบบมีศีล
ดีจังเลย
ดังวะ
ไอ้ตัวสมองสมเปียดพร้อม
พี่แหลม ข่อยกินเป็นเนี่ยแต่ช่วยนายขึ้นมาเอิ้นมาหมดวงเลยตีหัวข่อยน่ะ
มาแม่ละ
มาชู
หยุด ไปนี่ช่วยหัวโกงมึง ยา
มึงสิหัวมาอย่างนี่มันอีวันทอง
มึง มึงอะไร
กูจะเป็นคนขามันเอง
ฉันฆ่าเอง
กูนี่สิขามันมึงขาคนมาตายหรอกกูเบิ่งไง
มูนกะทิมูนกะทิ มีหอดเสียงปูนมาเนี่ย
Stop please มึงคืออยากแม่มึงจะน้ำนิ้วแท้